ท่านผู้ชมครับในช่วงของรายการ Race Show เนี่ยเราก็จะพาไปเที่ยวพาไปดูรถแข่งพาไปดูรถมันๆพาไปขี่มอเตอร์ไซค์หรือจะพาไปแว้นหรือพาอะไรก็แล้วแต่แต่วันนี้จะมาคุยเรื่องของการออกกำลังกายเพราะช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นฤดูฝนปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ออกยากเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคนขี่จักรยานหรือคนต้องการออกกำลังกายก็มีปัญหาวันนี้ผมมาพบกับกูรูสองคนซึ่งจะมาแนะนำอุปกรณ์ใหม่ๆซึ่งจะทำให้ชีวิตสะดวกขึ้น นะครับและคุณไม่ต้องซื้อจักรยานใหม่ขอให้คุณมีจักรยานอยู่ที่บ้านนะครับแล้วเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงคือจริงๆถ้าเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยทุกคนบอกโอ้ยเทรนเนอร์ล้าสมัยพี่บีมาคุยอะไรตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทรนเนอร์ตรงนี้ดีไงบ้างเดี๋ยวมีแขกรับเชิญสองคนอันนี้คือคุณนันที่ก็อยู่ในทีมงานของ Race Bicycle เหมือนกันสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ยเพื่อนฮะ
จักรยาน
แดงแดงจักรยานล้ม
จักรยาน จักรยานลง
ครับพิสูจน์ว่าหน้ากับถนนอันไหนแข็งกว่ากันตกลง
หน้าแข็งกว่า
แดงเชียวแล้วน้องนี่สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อแบงค์ชื่อแบงค์ครับผม
แบงค์แบงค์มาจากไหนเนี่ย
มาจากบริษัทไทยเอสเซทไบครับ
ไทยเอสเซไบไทยเอสเซไบทำอะไรบ้าง
ไทยเอ็กเซสไบเป็นบริษัทผู้นำเข้าครับเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับจักรยาน
สินค้าเกี่ยวกับจักรยานมีอะไรบ้าง
ครับที่เราถือทั้งหมดมี สิบ กว่าแบรนด์ครับมีแต่ปาร์คทูคือเครื่องมือซ่อมจักรยานนะครับพัชเชลี่พัชเชลี่นี่จะเป็น
อืม อ่า
เสื้อผ้าจักรยานจากประเทศอิตาลีครับตั้งแต่เสื้อกางเกงปลอกแขนถุงมือมีครบหมดเลยครับ
อ่าชุด ชุดอ่าชุด อืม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 
แล้วก็ล้อยี่ห้อเรโนครับเป็นล้อคาร์บอน
เดี๋ยวล้อเรโนเนี่ยพี่ข้องใจได้ข่าวโคตรแพงเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมแพงนะแพงนะ
แพงแพงแพง
แพงครับ
แล้วมันดีไหม
คือเทคโนโลยีที่ให้มากับล้อเนี่ยทางบริษัทเรโนเนี่ยเขาได้พัฒนาตัวขอบล้อเนี่ยครับให้มีความ aerodynamic สูงที่สุดแล้วคุณภาพคาร์บอนที่ใช้ในการสร้างล้อเนี่ยคุณภาพสูงครับ
ต่อไปอ่ะครับมีอะไรอีก
แล้วก็มีเรื่องของยางครับยางเวโลเฟก ยางยี่ห้อเวโลเฟกนี้ก็มาจากประเทศอิตาลีเหมือนกันเขาก็สร้าง
อืม
handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศอิตาลีเลยครับผลิตอิตาลีแล้วยางตัว
อืม หยอดหยอดเอาเลยใช่ไหมหยอดจากอิตาลีเลยใช่ไหม
คือยางเนี่ยครับยางตรงนี้มันเจ๋งตรงที่ว่าในหนึ่งตารางนิ้วเนี่ยครับมันจะมีเส้นใยสันสายกันอยู่เนี่ยครับสามร้อยยี่สิบเส้น
อืมเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นใย
ใช่ครับ
ใยสังเคราะห์หรือเป็นคาร์บอนหรือเป็น
เป็นเส้นใยสังเคราะห์เส้นใยสังเคราะห์ครับ
หรือเคปลา ใยสังเคราะห์มีอะไรครับ
นี่ก็มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวรองเท้ายี่ห้อ ดี เอ็ม พี ครับเป็นรองเท้าปั่นจักรยานเหมือนกันผลิตในประเทศอิตาลีเหมือนกันครับ
อืม แต่ที่พี่เคยเห็นหมวกกันน็อกอีกอันหนึ่ง
หมวกกันน็อกมียี่ห้อแคทไลท์ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ผลิตจากประเทศสเปนครับ
แคทไลท์ท่านผู้ชมครับสังเกตง่ายๆถ้าท่านเห็นใครที่ขี่ จักรยานแล้วหัวเหมือนดอกเห็ดคือจะมีรูรูรูกลมๆนี่คือเอกลักษณ์ของแคทไลท์
ใช่ครับ
ใช่ไหมบางรุ่นก็มีมีมีที่ครอบด้วยนะที่ครอบ
รังนกรังนก
ที่ครอบกันฝนตัวถังรถมีไหม
มีครับมีเฟรมเฟรมของเราเนี่ยจะเป็นทั้งหมดสามยี่ห้อครับจะมียี่ห้อกูรูครับ
อ่าฮะ
กูรูเนี่ยเป็นเฟรมของประเทศแคนาดาครับเป็นเฟรมคาร์บอน
อ่าฮะ
แล้วก็ยี่ห้อลินสกี้ลินสกี้เป็นของประเทศอเมริกาครับ
อ่าฮะ ลินสกี้ก็รู้สึกว่าแพงเนาะ
เป็นเฟรมไทเทเนียมครับ
เป็นไทเทเนียม
ใช่ไหม
ใช่ครับเฟรม
ไทเทเนียม
โคตรแพงเลยไม่ใช่แพงท่านผู้ชม
ไทเทเนียม มีตั้งแต่เสือหมอบเป็นเสือภูเขาเลยครับ
ครับ
มีตั้งแต่ราคาสตาร์ทสี่หมื่นกว่าบาทจนถึงแสนห้าครับ
เห็นไหม
เฉพาะเฟรมนะครับ
ครับแล้วมีอะไรครับเฟรมยี่ห้อสุดท้าย
มี ยี่ห้อลิชชี่ครับ
อืม
ลิชชี่เนี่ยจะเป็นเฟรม chromoly ครับมีเฟรมตั้งแต่เสือหมอบไซโคคอสแล้วก็เสือภูเขาครับ
อืม บริษัทอยู่ไหนครับเนี่ยแป๊บหนึ่ง
ล้อ อยู่พหลโยธินเจ็ดสิบสามครับ
แต่หมายความว่าของพวกนี้มันก็กระจายไปทั่วประเทศตามตัวแทนจำหน่าย
ใช่ครับ
ไอ้หน้าตาเงี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยคือจริงๆเห็นมาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะเรียกอะไรวะอันนี้
ใช่ใช่เทนเนอร์เทนเนอร์
เทรนเนอร์มันก็เทรนเนอร์ธรรมดาแดงๆเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็คือตัวเขาเรียกตัวแรงตัวแรงต้านขอโทษนะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ครับ
แล้วเจ๋งยังไง
ตัว Compute Trainer ตัวนี้ซึ่งยี่ห้อ RacerMate นะครับ RacerMate วันเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์ที่ทีมชาติอเมริกาใช้ training หรือใช้ฝึกกับนักกีฬาจักรยานอเมริกา
พี่ข้องใจเทรนเนอร์ก็คือเทรนเนอร์คือพี่ใช้เทรนเนอร์มาเป็นสิบปีแล้วก็คือมีหน้าที่กระโดดขึ้นไปพอรถอยากจะฝืดใช่ไหมเราก็ปรับให้มันฝืด
ครับ ครับ
แล้วก็ขี่ขี่ขี่มองหน้าเพดานไปขี่ขี่ขี่มองหน้าคนข้างๆไปถ้าโชคดีคนข้างๆสวยก็อีกเรื่องนึงตอนนี้เทรนเนอร์ที่บ้านพี่
ครับ
มียี่ห้อหนึ่งไม่อยากจะบอกยี่ห้ออะไรหน้าตาอย่างนี้เลย
ครับ
ตอนนี้ใช้ผูกหมาเพราะมันน่าเบื่อคือปัญหาของเทรนเนอร์จริงๆไหมน่าเบื่อ แล้วนี่มันดียังไงถึงไม่ต้องผูกหมา
ตัว Compute Trainer ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยที่เป็นพิเศษอยู่ตรงที่ว่ามันมีสนามให้เราเลือกนะครับ สนามในการปั่นเนี่ยตั้งแต่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสนามพี่ไม่เข้าใจ คือปั่นเสร็จแล้วมันจะสนามยังไง
คือตัวนี้ครับมันจะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์ครับ ซอฟต์แวร์ที่มาให้กับเทรนเนอร์
อ๋อไอ้ที่สายที่ต่อนี่ไปต่อไป
ใช่ครับ ตัวเทรนเนอร์ตัวนี้สามารถมันจะต้องต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปโน้ตบุ๊ก
นั่นก็คือ พี่ไม่ได้ขี่คนเดียวแล้วนะหมายถึงว่าคือขี่ตรงนี้แล้วก็คือต่อคอม
ครับ
เพื่อแสดงอะไร
เทรนเนอร์ตัวนี้ครับมันสามารถแสดงได้ตั้งแต่วัตต์การการฝึกวัตต์ต่อระยะทาง วัตต์ต่อความชัน
เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องถามกูรู วัตต์คืออะไรครับ
คือ แรงกระทำต่อลูกบันไดถ้าเรา ย่ำลูกบันไดได้นาน นะเราก็จะแข็งแรงขึ้นขี่ได้ทนทานขึ้น
เหมือนเหมือนกับที่เขาบอกว่าคนเรามันก็เหมือนมันมนุษย์ไฟฟ้าใช่ไหม
อะไรต่างๆใช่
ก็คือมันมีแรงแรง
ครับ
แรงกระทำแรงกระทำอ่า
แต่วัดเป็นวัตต์
วัตต์เป็นวัตต์
วัดเป็นวัดวัดเป็นวัด
วัดเป็นวัตต์เหมือนกับ
รถยนต์ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์ก็เหมือนแรงม้าครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าวัดวัตต์แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอะ
อ่า
สำหรับบุคคลทั่วไปที่เริ่มปั่นๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยวัตต์อยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยยี่สิบคือเวลาเราปั่นเนี่ยสมมติถ้าเป็นพวกนักกีฬาที่แบบว่าเขาปั่นอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยครับก็จะมีตั้งแต่แบบสองร้อยสองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบ
นั่นก็สมัยว่าเป็นแรงแรงที่มีความสามารถในการกระทำต่อรถ
ใช่ครับ
บวกแรงอึด
ครับความสนุกมันอยู่ที่ว่าเราบางทีการที่จะไปปั่นกับบนภูเขาเนี่ยครับเราจะต้องขับรถไปไกลใช่ไหมครับอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็สามารถ
อือฮึอือฮึ
ปั่นได้เลย feeling เนี่ยเหมือนกับปั่นบนภูเขาเลยครับถ้าเราต่อเข้ากับทีวีจอใหญ่ๆนะครับก็แบบว่า ได้ได้ feeling มากขึ้นนะ
คือนี่คือต่อเดี๋ยวนะพี่ถามนิดนึงไม่ใช่โน้ตบุ๊กอย่างเดียวคือต่ออลังการได้เลย
ได้ครับก็คือมีสมมติโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กพี่เนี่ยมีช่องต่อให้ดีไหมใช่ไหมครับพี่ก็ต่อเข้าทีวีครับแต่ทีนี้พี่ก็จะจอใหญ่นะครับ
มีใช่ใช่ ภาพชัดไหม
ชัดครับภาพชัด
โอ้โห
เป็นภาพสามมิติครับ
พี่ถามนิดนึงอ่ะนอกจากโอเควัตต์วัตต์นี่ตัวยากนะท่านผู้ชมยังผมก็ยังข้องใจอยู่นะปัจจุบันจนมาทำหนังสือจักรยานถึงเริ่มรู้ว่าวัตต์มันคืออะไรแล้วอย่างอื่นที่วัดได้
ตัวนี้สามารถบอกน้ำหนักขาแต่ละข้างได้เลยครับ
น้ำหนักขา
คือบอกอย่างแรกคือมันสามารถบอกรอบขาได้คือจริงๆแล้วตัวรอบขาเนี่ยอะไรอะไรมันก็บอกได้ใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่า มันสามารถบอกได้เลยว่าเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยในการโค้งรอบขารอบนึงเนี่ยเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยเราลงน้ำหนักเท่ากันไหม
แรงกด
ใช่ครับแรงกด
โอ้โห น้องต้องพูดให้พี่แปลนะเนี่ยนี่ท่านผู้ชมดีนะมีผมที่ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็คือวัดแรงกดแล้วก็คือเป็นรูปสามมิติให้เราดูว่าแรงกดแต่ละขาเป็นยังไง
ใช่มันจะเป็นกราฟให้ดูเลยครับว่าแรงกดของแต่ละแต่ละข้างของของเท้าเราเนี่ย
ใช่ไหม แรงกดและแรงดึงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับมีแรงกดและแรงดึงด้วย
ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยจักรยานเดี๋ยวนี้ต้อง ต้องกดด้วยเหรอต้องดึงด้วย คุณนันอธิบายทำไมต้องดึง
อ่าในการควงลูกบันไดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีทั้งการดึงและก็ การกดลูกบันไดเข้าไปถ้าใครปั่นแล้วควงขาได้เนียนกว่า ชาวบ้านคนอื่นเขาเนี่ยมันก็เหนื่อยน้อยหน่อยนะฮะ
คือพูดง่ายคือถ้าบางคนกดอย่างเดียวก็แค่ได้หนึ่งส่วนแต่ถ้าถ้ากดทั้งดึงคือสองเลย
อ่าอ่าหนึ่งส่วน สองส่วนครับ
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือนี่ขอโทษขออนุญาตนะครับรองเท้าเนี่ยก็จะมีคลีต
ใช่ครับใช่มีคิด
อันนี้เอาไปล็อกกับ ล็อกกับจักรยานเพราะฉะนั้นคือถ้ากดอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องมีคีด
ใช่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีคีด
แต่นี่คือดึงด้วย
ดึงด้วย
เราทำอะไรได้อีก
ตัวนี้ครับตัว RacerMate เนี่ยทางบริษัท RacerMate ของอเมริกาครับเขาการันตีเลยว่าถ้าคุณเนี่ยปั่นในยี่สิบ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยตามคอร์สที่เขาจัดทำมาให้เนี่ยคุณเนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้มัน
แล้วมันจะมี record ด้วยครับว่าคุณได้ปั่นจริงๆหรือเปล่า
ไม่เอาแล้วไม่นั่งแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่ให้น้องเนี่ยเข้าไปจัดท่าทางรถเอาจักรยานของผมเนี่ยขึ้นไปวางเดี๋ยวลองไปดูกันครับท่านผู้ชมว่าตัว RacerMate ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวสักครู่ครับ